ที่พักติดริมถนนเลยนะคะ ชื่อว่า TAKETAME Glamping นี่เลยค่ะ ดูน้องวินเทจสิคะ ชอบ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูตรงริมธารนะคะ ตรงนี้ห้องของเราเลยนะคะ เป็นห้องแรก ในราคาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ห้องธรรมดาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ขับเท้ามาเลยไหม
ไป เดินไปเลยครับ สองฝั่งนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ห้องเลย ตรงนี้จะเป็นเบรคฟาสต์นะคะ ช่วงเช้าค่ะ มีคาเฟ่ด้วยนะคะ
แม่ทำไมมันเหมือนฝนตกเลย
ต้นไม้สวยมาก วินเทจเอาอะไรมากินบ้าง
แม่กับน้ำ
โอ้โห อาแม่ถ่ายรูปให้ตรงนี้ค่ะ
ไม่เหมือนจะตกเลย
ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ สวยมากเลยลูก ชอบไหมลูก
ครับ
ตรงนี้เป็นริมธารอะไรคะ ชะอม
ตรงนี้เขา
แก่งคอยสระบุร
บอกว่าลึกีมาก
ใช่ ที่ไม่ลึกก็คือที่เรามองเห็นหินแบบนี้ลูก เนี่ยเนี่ยเป็นหิน เป็นพลานหินอย่างเงี้ย
ลึกสุดแล้วออกมา
ใช่ ตรงถ้าเป็นชิงช้าแล้วมันลึกไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้
ขนาดไหนน่ะ
ฮะ
ขนาดไหนเนี่ย
โอ้ลึกถึงเอวคนเลย
เอวหนูอ่ะ
เอวแม่ เอวแม่ก็เท่ากับหัวหนูเลยแหละ
ไม่ใช่หนูสูง
ก็ถึง
อะ
ลึกอยู่ลูก
ขนาดไหน
ขณะนี้ฝนตกนะคะแต่ว่ามีร่มที่นี่คือริมธาร
แต่มีลม นี่คือริมทางนะคะ
ริมธารที่ไหนคะ
ที่สระบุรีครับ
ใช่ อยู่ที่ชะอมนะคะ
ใช่
น้ำสืออะ
สีเขียวสีเขียวอ่อนครับ
สวยมากเลย ตรงที่น้องวินเทจยืนตรงนี้ก็จะเป็นพลานหินนะคะ เอาไว้เล่น น้องวินเทจใส่กางเกงช้างมาเล่นด้วยเหรอครับ โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลย เพราะเรามีชุดอะไรคะ
ดูสิ
ชุดชูชีพ แต่อย่าไปลึกนะคะ
เฮ้ยแม่มันจะพาหนูไปอ่ะ
ที่นี่มีนะคะ ชิงช้านะคะ ให้เราลงไปนั่งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศเป็นยังไง
ฝน
บรรยากาศดีแล้วก็มีฝนตกลงมานะคะ แต่โชคดีนะคะที่เรามีร่มนะคะ เรามีร่ม เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะคะ เห็นไหมคะ ติดริมธารเลย แล้วก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ
ถ้าเราอยู่นี่เราก็เล่นทะเล
มีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ
แม่ตรงนั้นเขาจองเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ
สวยมากเลยลูก
แต่
น้ำนะคะ ก็จะไหลไปนู่นเลย อยากจะไปนั่งชิงช้านะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไป
น่าจะไปนั่งเหรอ
เดี๋ยวก็อยากไปนั่งอยู่ครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ไหม
อือหือ กินเก่งจริงๆเลยนะคะ ในตู้เย็นของ ที่พักนี่ก็คงจะหมดแน่เลยค่ะ วินเทจต้องมานั่งนะคะ
อ่ะ
สั่งเมนูที่นี่เลย ริมธารนะคะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะบริการ ถึงที่เลย พอใจไหมลูก วันนี้สั่งอะไรนะ
ข้าวผัดกับอืมน้ำบัวฮาวายแล้วก็ข้าวสองจาน
อ๋อ เก่งมาก แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ยำ
มียำหมูยอ แล้วก็มี ต้มยำ
ใช่
ต้มยำรวมมิตรน้ำข้น ใช่ไหม
ใช่
น่าจะอร่อยดูเนาะ
แต่เขาแบบ
อ๋อ น้องคงชอบเลยตีดูนี่สิ น้องดิ้นดัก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 เลย
แม่ดูขาหนูพอง
ครับ เออ
โอ้
นี่คือบูฮาวายน้องวินเทจนะคะ
ดูฮาวายนะคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยครับ
ฝากให้มาก ฝากไปด้วย
ซื้อกันเลย
เราจะมารีวิวเล่นน้ำกันนะคะ ที่โรงแรมที่แก่งคอยสระบุรี น้ำไหลหลากครับ มานั่งให้ดูครับ ตรงนี้ลึกมากครับ ตรงนี้ไม่ลึกนะครับ มาได้นะคะ เปิดได้แค่สี่เดือนเองครับ
ที่นี่ชื่อว่า TAKETAME อะไรลูก TAKETAME อะไรคะ
ที่โรงแรม เขาจะมาพักติดแบบดึกๆครับ
<laughs> เดี๋ยวจะได้มีเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับ เล่นน้ำกันครับ
ไม่รู้ว่าไหลไปไหนสิลูกปะ
เปียกหมดเลย
ก็เล่นน้ำมาแล้วก็เปียกหมดเลยป่ะเดิน
ต้องรีบ
ว้าว น่าทานจังเลย เดี๋ยวนั่งหัวมุมตรงนี้เลยลูก
ค่ะ
ตึ๊บ ในเวลาสองทุ่มนะคะ ก็จะมีชามาเสิร์ฟนะคะ ชานี้บอกว่าจะเป็นชาที่นอนหลับสบายมากเลย แล้วก็จะมีนมสดนะคะ
ขอบคุณครับ ร้อนมากไหมเนี่ย
อันนี้สองทุ่มพี่เขาเอามาให้ อาจับดีๆแน่นๆด้วยลูก ไม่ร้อนลูกเป็นอุ่นๆแล้วค่ะ อันนี้สำหรับนี้เป็นของแม่นะคะ ตอนนี้ดื่มนมร้อนอร่อยแล้วคะ สองทุ่มก็ต้องดื่มนมร้อนก่อนเพราะว่าพี่เขามาเสิร์ฟนะคะ ดื่มนมดูคลิปตัวเอง
ที่อะไร กับที่อื่นอ่ะจะไม่มีการพัฒนาชาวบ้านที่นี่มี ชาวบ้านก็ปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่เก็บขายได้
มีสลัดให้ด้วยนะคะ
แล้วไอ้พวกต้นไม้ที่เราตั้งตั้งตรงนั้นที่ที่อื่นอะไรหรือเหมือนกัน
เบรคฟาสต์เช้าแล้วก็จะมีข้าวต้มนะคะ
ข้างนอกใช่ไหมคะอ่าข้างนอกเขาบางที่เขาจะส่วนมากจะมีไอเนี่ยใบโฉนด
อ๋อ
เขาก็เปิดได้ ไม้ขุดลองอันนี้เขาได้ แต่ที่ข้างในเนี่ยจะเป็นที่
เข้าไปที่ไปทะลุไหนตันไหม
ไม่ตันค่ะไปข้างบนก็จะเป็นน้ำตกเจ็ดทศ
อ๋อเป็นน้ำตกเหรอ
ใช่ค่ะเป็นน้ำตกเจ็ดทศขึ้นไปข้างบนเลยข้างล่างมีรีสอร์ทมีอะไรสวย
รถรถไปถึงไหมหรือว่าต้องเดินอีกถึงเลย
ค่ะ ค่ะเป็นถนนอย่างนี้แล้วค่ะถนนคอนกรีตสวยข้างบนก็มีวิวสวยค่ะ
อ๋อ อ่าแล้วจากน้ำตกแล้วไปไหนต่อ หรือต้องกลับมาตรงนี้
อ่า วนออกข้างอีกทางนึงได้ค่ะออกถนนใหญ่ทะลุแก่งคอยอันนี้ได้ค่ะ
อ๋อได้เหรอ
ค่ะต้องปัก
เลอ
อร่อยไหมครับ
หมุดไปเรื่อยๆออกได้
แต่ทางก็จะเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
นั่งทานอยู่ที
ค่ะทางก็จะเป็นอย่างนี้
่
เออว่าเข้าเข้าไปมันเล็ก
หน้าลำธารเลยนะคะ
ค่ะเราจะมีวิวเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
อร่อยไหมครับ
เออ
ทานเยอะมากเลย ทั้งข้าวต้ม ทั้งไข่ดาว ทั้งแฮม ทั้งไส้กรอก แล้วก็ ขนมปังด้วยใช่ไหมลูก เช้านี้น้ำเยอะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก แล้วก็จะเป็นสีนี้ แต่เมื่อวานนี้จะเป็นสีเขียวสวยมากเลย